Look at the picture. เป็นรูปของ น่าจะเป็นนักเรียนนะครับ วิ่ง วิ่งไปเพราะเห็นขาแบบเป็นรูปวิ่ง Which of the following is correct about the picture? Which of the following is correct about the picture? ข้อความใดดังต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง We we นะ go skiing in the winter. We go skiing in the winter. Skiing go skiing คือไปทำอะไร ไปเล่นสกีไปเล่นสกี ข้อสอง They are walking in the rain. อืม ก็เหมือนเขาใช้อะไรคลุมหัวอยู่เหมือนกันนะครับอลองดูข้อที่สาม The sky is blue in the summer. ไม่มีข้อใดบ่งชี้ที่จะเป็น sky is blue นะท้องฟ้าสีฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง in the summer ในฤดูร้อนไม่มีสิ่งบ่งชี้นะครับ ข้อสี่ The it is nice and warm on the sunny day. Sunny day คือวันที่มีแดดนะครับ วันที่แดดออก nice and warm คืออากาศดีแล้วก็อบอุ่น ดังนั้นเราก็เลือกตามรูปภาพเลยนะครับ เหมือนวิ่งตากฝนอยู่ They are walking in the rain นะครับ ใกล้เคียงที่สุด ข้อถัดไปนะครับ Which sentence is true for the picture? Sentence แปลว่าประโยค นะครับ ประโยคใด is true true ถูกต้อง ประโยคไหนถูกครับ รูปนี้มีรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมข้างใน ข้อหนึ่ง a circle circle คืออะไร circle คือวงกลม แล้วก็สามเหลี่ยมคือสามก็คือ tri tri triangle. A circle is inside inside แปลว่าด้านใน ข้างใน A triangle สามวงกลม circle inside ข้างใน triangle ถูกไหมข้อนี้ถูกเนาะถูกนะครับเรามาดูข้ออื่นซิถูกไหม Triangle is inside the circle อันนี้ผิดเนาะไม่ถูกนะครับ ข้อสาม A circle is outside outside แปลว่าข้างนอก อยู่ข้างนอกของสี่เหลี่ยม square square สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็ triangle is outside a square มันไม่มี square นะครับ มันไม่มี square ในนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่ง ข้อเดียว ข้อ ห้า cash only โอ้อาจจะเจอนะครับ เป็นป้าย cash only only ก็คือเท่านั้น cash แปลว่าอะไร cash แปลว่าเงินสดนะครับ เงินสดเท่านั้น Which of the following is correct according to the sign? According to the sign sign แปลว่าป้าย correct แปลว่า ถูกต้อง ข้อใดถูกต้องตามป้ายดังต่อไปนี้ You can pay later. Later แปลว่า ภายหลัง คุณจ่ายภายหลังก็ได้ ข้อ สอง You do not have to pay. Do not have to do not แปลว่าไม่ have to แปลว่าต้อง pay แปลว่าจ่าย Do not have to pay แปลว่าไม่จำเป็นต้องจ่าย ข้อ สาม You cannot use a credit card. Cannot แปลว่า ไม่สามารถ use แปลว่าใช้ credit card คุณไม่สามารถใช้ credit card ข้อ สี่ You should use your credit card. Should แปลว่าควรจะ ควรจะใช้ เขาบอกว่า cash only เงินสดเท่านั้น ดังนั้น สิ่งที่ทำได้ก็คือ ข้อ สาม You cannot use a credit card. ส่วนข้ออื่นเขาไม่ได้ระบุนะครับ Now ข้อ หก bike lane bike lane แปลว่าทางจักรยานนะครับ lane แปลว่าทาง แปลว่าลู่ แปลว่าถนนนะครับ Which of the following is correct about the sign? The sign อีกแล้ว ป้ายนะครับ sign ก็คือป้าย Number one is is a parking space for bicycle only. Parking <coughs> ขออภัยครับ Parking space แปลว่าลานจอดรถ เป็นลานจอดสำหรับอะไร สำหรับจักรยานเท่านั้น ถูกไหม ข้อ สอง It is an area it is an area where only bicycle are bought and sold. Area แปลว่าพื้นที่นะครับ Only bicycle are bought and sold. Bought and sold ก็คืออะไรครับ ซื้อและอะไร ซื้อและขายนะครับ bought ก็มาจาก buy นะครับ เป็นช่องที่ สาม sell sold sold นะ sell sell sold sold ถูกซื้อและถูกขาย ข้อ สาม It is a part of road that only bicycle are allowed to use. Part of a road แปลว่าส่วนหนึ่งของถนน Only bicycle ต้องมีจักรยานเพียงอย่างเดียวที่ allowed to use. Allow แปลว่าอนุญาต ให้ใช้ ข้อ สี่ It is a tour to the countryside where everyone ride a bicycle. ตอนนี้เป็นทัวร์เดินทางไปไหน ไปยัง countryside แปลว่าชนบทนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเรียนนี้โดยหลักการก็คือมันเป็นทางสำหรับจักรยานเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่จักรยานที่ถูกนำมาใช้บนถนนพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ มันก็คือข้อข้อ สาม นั่นเองนะ ข้อถัดไปนะครับ On October thirty-one children celebrate Halloween. โอ้วันนี้นี่เอง Halloween. What do they usually do? วัน Halloween เขาทำอะไรกัน Halloween เขาทำอะไรกัน Halloween เขาก็ต้องแบบแบบมีนะมีแบบฟักทองเนาะมีฟักทอง อืม ข้อ ที่ choice ที่หนึ่งนะครับ splash water แปลว่าสาดน้ำอืมเขาสาดน้ำกันเหรอ splash water ข้อ สอง send handmade card to the to their father. Handmade card send แปลว่าส่ง ส่งการ์ดทำมือทำเองนะครับ ไปให้คุณพ่อ ข้อ สาม They give jasmine flower to their mother. Jasmine flower แปลว่าดอกมะลิให้กับใครให้กับคุณแม่นะ นี่คุณพ่อ แล้วก็ข้อ สี่ They dress like ghost. Ghost แปลว่าผีนะครับ ghost แปลว่าผี เพราะฉะนั้นฮาโลวีนส่วนมากเขา celebrate เขาทำอะไรกัน เขาก็แต่งผีนะ เราก็ตอบข้อ สี่ นะครับ ข้อถัดไปข้อ แปด Angie and Joe are decorating a pine tree with candy canes. Decorating ตกแต่ง decorating ตกแต่ง A pine tree pine tree แปลว่าต้นสน with candy canes candy canes ก็คือลูกอม lights นะครับ แสงแสงไฟ หลอดไฟ แล้วก็ glittering balls นะครับ glittering ball ก็คือลูกบอลที่มันแบบเป็นมี glitter ติดอยู่มันก็จะเป็นวุ้งวิงวุ้งวิงเนาะ Which festival are they celebrating? มีคำศัพท์หนึ่งคำสองคำ และก็สามคำที่เป็นคำยากนะ Decorating ตกแต่ง Festival เทศกาล แล้วก็ celebrating เฉลิมฉลอง one Easter two Christmas three Thanksgiving four Valentine's Day. เราคิดว่าเขาทำจัดงานเพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลอะไรนะครับ เราก็เลือกคำตอบได้เลย ข้อ เก้า Read the instructions. Instruction จงอ่าน instruction instruction แปลว่าคำแนะนำหรือคำอธิบาย First, next, finally. First หนึ่ง next ถัดไป แล้วก็ finally สุดท้าย First, put the pan on the stove. Stove คือเตา pan คือกระทะ Next ถัดมา pour some cooking oil into the pan. Pour คือเท เทอะไร เท Cooking oil นะครับ คือน้ำมันทำกับข้าว ไปที่ไหน ไปที่กระทะ Into the pan. Finally, put the fish in the hot oil. แล้วก็วางปลาลงไปในน้ำมันที่เดือด The instructions tell you how to fish. Number one, fry. Number two, boil. Number three, grill. แล้วก็ number four, steam. Fry แปลว่าทอด หรือผัด Boil แปลว่าต้ม Grill แปลว่า ย่าง และ Steam แปลว่า นึ่ง น้องๆคิดว่าข้อใดถูกต้องครับ มากาเองได้เลย ข้อถัดไปข้อที่ สิบ กับ สิบเอ็ด นะครับ สิบ กับ สิบเอ็ด ก็ read the instruction อีกครั้งหนึ่ง Do not cut trees. Keep the river clean. Do not burn garbage. และ turn off the light when you don't use it. ข้อแรก Do not cut trees อย่าตัดต้นไม้นะฮะ แล้วก็ keep the river clean รักษาความสะอาดของอะไรของ river คืออะไร แม่น้ำ Do not burn garbage อย่าเผาอะไร garbage อย่าเผาขยะ และ turn off the light turn off แปลว่าปิด ปิดสวิตช์นะครับ turn off turn on ปิด the light ปิดไฟ when you don't use it โอเค ข้อที่ สิบ ครับ Teacher พูดว่า What are all of the instructions about? Student จะตอบว่ายังไงดีครับ หนึ่ง Recycling trash การนำขยะกลับมาหมุนเวียนใหม่ recycle ใหม่ trash ขยะ Two Using less paper อันนี้เขาได้พูดถึงไหม ใช้กระดาษน้อยลง เขาไม่ได้พูดถึงนะครับ ข้อ สาม Cleaning the canals ทำความสะอาดคลอง แล้วก็ข้อ สี่ Saving the environment รักษาธรรมชาตินะครับ โอเค ข้อนี้ ข้อไหนถูกเอ่ย